สวัสดีค่ะและนี่คือเครื่องซีลนะคะ รูปทรงน่ารักเลยแบบนี้ด้านล่างนะคะ ด้านบนใน1เซตจะมีถุงซีลแบบนี้ค่ะให้10ถุง แล้วก็มีสายปลั๊กแบบนี้นะคะ ขั้นตอนการทำงานนะคะ เราจะเสียบปลั๊กตรงนี้กัน ไฟขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านข้างจะมีปุ่มเปิดนะคะ ทั้งสองด้านเลย เรากดพร้อมกัน แล้วก็เปิดตัวเครื่องได้แบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นแถบซีลค่ะ เราจะใช้ถุงตัวนี้วางลงไป นี่เครื่องซีลจะซีลได้2แบบนะคะ ซีลปิดด้านบนกับซีลแบบสุญญากาศ เดี๋ยวจะมาลองแบบซีลปิดด้านบนกันก่อนนะคะ ก็จะใส่ถุงลงไปตามช่องตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้แล้วก็ให้ตรงนี้อยู่ด้านบนด้วย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดลง ปิดลงทั้งสองข้าง อันนี้ซีลแบบแรกจะไม่ได้สุญญากาศนะคะ เรากดค้างตรงนี้จนกว่าไฟจะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ค่อยปล่อยนิ้วออก พอไฟเป็นสีแดงแบบนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิ้งไว้สักแป๊บนึงแล้วก็ค่อยกดเปิด ทีนี้ก็เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้จะร้อนต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็ตัวถุงเราก็จะได้มาแบบนี้ แข็งแรงมาก อันนี้เป็นวิธีซีลอันที่2นะคะ จะเป็นสุญญากาศแล้วก็ซีลปิดถุงด้านบนด้วย เราใส่ไว้ใต้ช่องแบบนี้นะคะ เดิมเลย แล้วก็ตัวถุงจะอยู่ด้านบนแบบนี้ด้วย แล้วเราก็ปิดลง ปุ่มบนค่ะจะเป็นสุญญากาศ ส่วนสีดำจะเป็นช่วยเร่งให้สุญญากาศไวขึ้นนะคะ กดค้างเอาไว้ พอพอใจแล้วกด1ครั้งค่ะ เพื่อให้เครื่องหยุด แล้วก็กดปุ่มล่างเพื่อซีลถุงนะคะ กดค้างเอาไว้จนกว่าจะเป็นสีแดงค่ะ พอสีแดงเสร็จแล้วเราก็รอ ให้เป็นสีเขียวถึงจะเปิดเครื่องได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เราซีลได้แบบนี้เลย แล้วก็ด้านบน ก็ปิดผนึกแบบนี้เลยนะคะ